Bubbles, bubble tails, bubble tails, bubble tails. Let's join bubble tails, bubble tails, bubble tails. La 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 la. Let's join bubble tails, bubble tails, bubble tails. Bubble tails.
ฟาร์มแสนสนุก ที่ฟาร์มแสนสนุกแห่งนี้มีสัตว์หลายตัวซ่อนอยู่ ดูซิว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกก็คือ เจ้าไก่นั่นเอง มันชอบอากาศตอนเช้าเพราะว่าสดใส มันจะกระโดดขึ้นไปบนรั้ว แล้วก็ร้องว่า และนี่คือแม่หมูที่กลิ้งตัวอยู่ในโคลน หัวเราะกิ๊กกักขณะที่มองดูลูกของมันสาดโคลนใส่กัน และก็ดิ้นไปมา ส่วนเจ้าลาจอมตลก หูมันยาวมาก มันชอบกินดอกไม้ แล้วก็ร้องเพลง แล้วนี่ก็คือครอบครัวของแกะน้อยที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้า พวกลูกๆของมันชอบกระโดดไปมา เจ้าตัวเล็ก กระโดดขึ้นไปอย่างสนุกสนาน พร้อมกับร้องว่า เจ้าวัวกำลังแทะเล็มดอกไม้อยู่ในแปลง มันเคี้ยวเสียงดัง แล้วก็แลบลิ้นยาวออกมา ก่อนจะผงกหัว แล้วก็ร้องว่า เจ้าหมาเลี้ยงแกะ พิงรั้ว แล้วก็เห่าอย่างเป็นมิตร มันคอยดูแลพวกเพื่อนๆในฟาร์ม ขณะที่มืดลง ดวงดาวส่องแสงลงมา ดังนั้น พวกเราก็คงจะต้องบอกลาพวกสัตว์ทั้งหลายในฟาร์มแล้วนะ เพราะพวกมันก็หลับตาลงแล้วก็นอนกอดกันแน่นแล้ว
ถ้าชอบ Bubble Tales อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย